An error occur on Facebook
เวลาที่ค้างนานไปมั้งที่เวลาเรา
หืม
mark ไว้อะว่าเราจะไลฟ์กี่โมงอะไรเงี้ย
อ๋อ งั้นผมกด go live อีกทีหนึ่งมันจะขึ้นไหม
น่าจะขึ้นนะ
Error
ก็ไปเปลี่ยนเวลาใน Facebook ให้ยาวขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นเวลาปัจจุบันเลย
ผมไม่ได้ set schedule ไว้นะ อือหือ
เดี๋ยวเห็นมันขึ้นไลฟ์แล้วนี่ อันนี้น่าจะเป็น YouTube มั้งใช่ไหม
อ้าว ใช่แต่ว่าตัว Facebook ไม่ไลฟ์ ขึ้น error wait a moment then try again edit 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 ทำไมมันไม่ได้ล่ะพี่
ไม่รู้ต้องลองดู
อือหือ กด remove แล้ว add ใหม่ได้ไหม ไม่ได้
กด edit กด edit เวลากด edit เวลา schedule ของ Facebook อ่ะให้มันไกลออกไป
ผมไม่ได้ set schedule Facebook ไว้อะพี่
หืม เมื่อกี้มันเห็น setting คำว่า show time อ่ะแปลว่าเอง set schedule ไว้
โอเค save change ไปแล้ว go live ไม่ได้
เองต้องเปลี่ยนเวลาเองต้องเปลี่ยนเวลา
จริงๆมันกด schedule ไม่ได้ฮะ The broadcast is already live เลยเปลี่ยน schedule ไม่ได้
อ๋อไม่งั้นก็ปิดแล้วเปิดใหม่ถ้ายังไม่มีใครดู
อือฮึอือฮึงั้น broadcast ไปก่อน ปึ๊บ